ดาด้า สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ ค่อย
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จุดหมายผมอยู่ที่จังหวัด นครนายกนะครับ มีแผนไป กางเต็นท์ที่ VSN HOUSE ที่นี่ผมเคยมาแล้วนะครับ เมื่อช่วงเดือนอะไรไม่รู้เนาะปีที่แล้วน่าจะประมาณเดือน มีนาเมษาเนี่ยแหละเกือบปีแล้ว ก็วันนี้มี มีแผนกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันว่า ผ่านไปหนึ่งปีนะครับที่ VSN HOUSE นครนายก แถวแถวสาริกานะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก่อนที่จะไปกางเต็นท์กันเดี๋ยวผมขอพาเพื่อนๆ ไปแวะทำบุญกันก่อนละกันนะครับ ก่อนที่จะไปที่ลาน ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนิดๆละ ออกมาวันนี้ก็รถติดพอสมควรเลยนะครับแถวๆนครนายกติดทุกแยกเลย ตอนนี้ก็ถึงแยก แยกบ้านนาละ ถึงแยกบ้านนาแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เราไปกันต่อครับเพื่อนๆ เจอกัน let's go
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัช ชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีพายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพะลัง หลวงพ่อมอบพระให้คนละองค์ค่ะใครรักหน่อยก็ได้
ขอบคุณครับ
เสร็จพิธีน้ำเทที่ต้นโพ
เดี๋ยวแม่ไปเท
ก็วัดที่ ผมมานะครับก็ ชื่อว่าวัดเขาแดงนะครับ จังหวัดนครนายก ที่นี่มาบ่อยนะครับผมมาทำบุญถวายสังฆทาน เกือบทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ ถือว่าเป็นวันดีเลิกดีแล้วกัน ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวๆ จังหวัดนครนายกก็ แวะมาทำบุญกันได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น โบสถ์นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ลอดโบสถ์ด้วยกันนะครับ ทางเข้าวัดเขาแดงเอ่ออยู่ทางเข้าเดียวกับ อุทยานพระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่ เข้ามาทางเดียวกันแหละนะครับ ลอดโบสถ์ เนี่ยปิดทอง ตรงนี้ นี่เป็นลูกนิมิต
ไม่ฝัง
อืม กลับก่อนครับป้า จ้า โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เราไป เช็คอินที่ VSN HOUSE กันอ้าวทำไมไม่ใส่ผ้าใบอ่ะ ทำบุญเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป เช็คอินกันนะครับที่ VSN HOUSE นะครับห่างจากตรงวัด เขาแดงตรงจุดเนี้ย ประมาณสัก ไม่กี่โลนะครับขับรถไปน่าจะประมาณสิบนาทีน่าจะถึงละ ไปกันต่อครับทุกคน let's go แดดดีมากนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ลานกลางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับอ่าก็จะ มีเพื่อนๆนะครับ คึกคืนคึกคักกันหน่อย เดี๋ยว ต้องรีบ จับจองพื้นที่นะครับ อ่าที่กางเต็นท์ แล้วก็จองบ้านไว้ด้วยนะครับ หนึ่งหลัง วันนี้มาทั้งหมดเอ่อประมาณเกือบยี่สิบ ท่านนะครับมากับชาวแก๊งด้วย บรรยากาศ รอบๆนะครับทุกคน บริเวณจุดกางเต็นท์ แล้วก็ข้างล่างตรงนั้นเดี๋ยวจะกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับมีจุด ที่เล่นน้ำได้นะครับ เดี๋ยวขอไปกางเต็นท์ก่อนนะครับทุกคนแดดก็ เริ่มแรงละ ไปกางเต็นท์กันครับ
จานแล้ว
ไม่ใส่ไปอีกอะหนูใส่ลงไปอีกดิ
เอาให้เต็มกระทะเลยทีเดียวได้ไปเติมน้ำมัน
เออ ใส่ไปอีกใส่สี่ห้าชิ้นแล้ว
ใส่ได้ทั้งถุงนะมั้ง ครึ่งถุงอะเออได้อยู่
ใส่ไป
ได้เยอะเลยอ่ะเอออีกอีกเต็มกระชอนเลย นั่นแหละได้กระชอนนึงอ่ะ
ร้อนเลยคราวนี้เตา
ได้เยอะเลยนะ
ค่อยๆใส่
มันเยอะมากเลยอ่ะ น้ำมัน
ค่อยๆ
กระทะลึก ได้กระชอนได้กระชอนนึงอ่ะ ยากเลย ไม่ส่งน้ำมันไงใช่ไหมทีเดียวมันจบไป
ใส่ให้หมด
ใช่ไหมเอาแกน
บรรยากาศช่วงตอนประมาณ สี่โมงเย็นนะครับทุกคน แดดเริ่มตกละ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ริมน้ำนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาลงไปดู อึ๊บ แพเปียก มีเครื่องเล่นให้ เด็กๆเล่นนะครับบริเวณริม ฝั่งนี้ก็น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้ามาตรง ฝั่งริมเนี้ยข้างนอกเนี่ย
ทำไมลงมาลงตรงนี้
ลึกนะครับโดดไปมิดหัวนะ น้ำลึกเลย
ขึ้นไป เลอะหมดแล้ว
น้ำเย็นปะ
ใช้ได้อยู่
เจี๊ยบเลยมั้ยเนี่ย
ฮัลโหล
ไม่เท่าไหร่วะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่น้ำน่าเล่นดีว่ะ
ใส่กิ้งไง
เออน้ำใสว่ะ
บอกสีมานี่เหอะ เล่นน้ำมา จะได้อาบน้ำไปด้วยไม่งั้นไม่อาบน้ำแล้วเนี่ย
เล่นแล้ว เล่นแล้วเดี๋ยวไม่เลิกอีก
ก็จะรอแม่แม่บอกแม่จะมาเล่น
แม่ดูหมาอยู่
แม่บอกแม่จะมาเล่น
เออเดี๋ยวลง
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักมาเหมยปลุกเลย อุ้ย นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะสำหรับเด็กๆ
พอขึ้นได้ไหมเนี่ย
มีไว้ให้เด็กๆเล่น หรือผู้ใหญ่อยากเล่น จะเล่นด้วยก็ได้นะครับ น้ำใสปิ้งเลย ปีนแล้วก็ปีนแล้วก็มุดรูลงไปเลยจ่อม เงา ไม่ใช่โดดฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้หนึ่งสองสามไป ไปหนึ่งสองสาม จูม ก็ มีน้ำให้เล่นนะครับน้ำเป็นน้ำที่ปล่อยออกมาจากเขื่อน ขุนด่านนะครับ มีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปีแหละ มีเครื่องเล่น ทางน้ำให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ เข้าได้นะครับ หมาปุก ปุกปุย ไม่สนใจกูเลย สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มากางเต็นท์จะ ติดต่อเช่าเป็นบ้านพักก็ได้นะครับ อันนี้บริเวณลานนะครับ วันนี้วันนี้ที่ผมมา กางก็จะมี บ้านหลังนี้นะครับ วันเสาร์ ราคาก็ สองพันห้าร้อย บาท อยู่ติด ริมน้ำเลยนะครับใกล้ๆเดินนิดเดียว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดกางเต็นท์นะครับ ค่ากางเต็นท์สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เด็กอายุ เจ็ดถึงสิบ ปี ราคา แปดสิบ บาทนะครับ ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะครับทุกคน มาดูเด็กๆสนๆแป๊บหนึ่ง เด็กๆทำอะไรกันคะ
เห็นไหมล่ะ
หนูก็โดดดีๆนะระวังโดนน้องนะลูก บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับทุกคนวันนี้ก็ คึกคืนคึกคักเลยเพื่อนๆมากางเต็นท์กัน อ่า ก็ต้องบอกว่าอบอุ่นแล้วกันนะครับไม่ถึงกับแน่นมากนะ
พ่อ
จะเป็นกลุ่มเป็นกวนนะครับแล้วก็เว้นกันห่างๆ หิวน้ำหนูก็ไปกินน้ำนี้มาบอกพ่อทำไมล่ะ
เป็ดเป็ด
เป็ด
เป็ดเป็ดเป็ดนี่ไง
น่ะ
อ่าตรงนี้มี นั่นจะเป็นฟาร์มเป็ดเล็กๆนะครับ แต่ไปดูกัน ฟาร์มเป็ด ฟาร์มเป็ด เลี้ยงเป็ดไว้นะครับมันอันนี้มันมีไข่ไหมลูก มีไข่ด้วยอ่า ลานก็ ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ไม่เล็กนะ กางได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ มี เต็นท์ให้เช่านะครับ ปลั๊กไฟพัดลม เครื่องนอนก็ มีให้เช่านะครับ แกหนูดูน้องด้วยนะลูก ดาด้า สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ สนุกไหมคะเจ๊ เยี่ยมอย่างเดียวอะ ใครเบื่อ ฝุ่น พี เอ็ม เบื่อมลพิษในกรุงเทพนะครับก็ หนีมากางเต็นท์แถวๆนครนายกได้นะครับท้องฟ้าก็ค่อนข้าง แจ่มใสนะครับอากาศก็สดชื่น มา เพิ่ม ออกซิเจนแบบบริสุทธิ์นะครับให้กับปอดบ้างนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีเลยนะครับ
ฉันนอนเลยได้ไหม
ช่วงเย็นๆอากาศก็
น่านอนเนี่ยมันน่ารัก
เย็นลงแต่ก็ไม่ได้เย็นอะไรมากนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ดึกๆอาจจะลงไปประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับนอนสบายๆนะครับ อันนี้ก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ละ อยู่ในช่วง ปลายปลายฤดูหนาวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เตรียมรับมือ สู่ฤดูร้อนนะครับอีกในไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะครับ
เอามาอีกแค่
เผ็ดนะน้ำตกหมู น้ำตกหมูเผ็ดนะลูก เมื่อกี้ชาบูกับพ่อก่อนมาเดี๋ยว
เอาช้อนปะ อยากกุ้งให้ปล่อยกับมา
มาครับทุกคนชาบู มื้อเย็นครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ
สุมัน
ทุ่มตรงละ
ไม่มีที่
อากาศเป็นไง เย็นไหม เย็นเย็นเนาะ อากาศก็เย็นเย็นลงนะครับ ขอชิมน้ำจิ้มก่อน เก๋บอกว่าน้ำจิ้มอร่อย จริงปะ
โอ้
อืม น้ำจิ้มอร่อยใช่ น้ำจิ้มเหมือน น้ำจิ้มเหมือนในร้านชาบูที่เราไปกินเนี่ยซูนามิป่ะวะ
อืม
ออกน้ำจิ้มออกหวานหวานนะ อร่อยอร่อย
เฮ้ยสวยว่ะตรงนี้สวยไม่ถ่ายรูป
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ เกือบเกือบสามทุ่มนะครับ กฎระเบียบลานก็เหมือนลานทั่วๆไปนะครับก็ หลังสี่ทุ่ม งดใช้เสียงนะครับก็นั่งดื่มได้อะไรได้แต่ว่า ก็ เพลาๆเสียงลงนะครับเพลงเพลิงก็ปิดซะ เหมือนกฎระเบียบ ลานทั่วๆไปแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นกฎระเบียบของ สังคมคนกางเต็นท์แล้วกันนะครับที่เราต้องเคารพซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวผมนั่งดื่มกับ พี่ๆเพื่อนๆอีกสักพักหนึ่งก็ จะแยกย้ายกันไปนอนนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าผมจะตื่นมา รีวิวบรรยากาศทั้งหมด ให้เพื่อนๆชมอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนบรรยากาศลาน รอบๆนะครับช่วง สามทุ่มละ ไฟสว่างนะครับ จุดต่อไฟมีนะครับมีจุดต่อไฟหลายจุดเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับคืนนี้ก็ฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ Good morning ดิ มันยังก่อนแล้ว
Good morning.
ดีดีดิ
ดีดี
มันไม่ถ่ายเลย ถ่ายไม่ทัน
อย่าพูดเลย
<laughs>
อย่าพูด
สัมสัมภาษณ์ได้ปะ
โอ้ เอาเอาเดี๋ยวขอหายใจก่อน โอ้
เดี๋ยวทำงานอีกเหรอ
เออ
เอ๊ะ
เหนื่อยกว่าทำงานอีกอะ
โอ้ยให้วิ่งไปนู่นปุ๊บแล้วกลับมาปุ๊บบอกลืมอัดวีโอให้อีกรอบนึง
ผมจะตายเนี่ย จะตาย
โอ้โห
สู้น้องกายไม่ได้น้องกายฟิตกว่า
เออ ลงมาเลย ฮะ กูมีกางเกง
เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แต่ว่า ก็ยังไม่ได้เดินทางกลับนะครับ ดูเด็กๆเล่นน้ำก่อน ลานก็ ค่อนข้างกว้างนะครับทุกคน กางเต็นท์ตรง ใกล้ๆริมน้ำเลยก็ได้นะครับบริเวณ ข้างล่างนะครับติดริมน้ำแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือข้างบนนะครับ ที่ผมกางก็อยู่ด้านบนแหละ แต่ว่าปีที่แล้ว ที่ผมมาที่นี่ก็กางอยู่บริเวณด้านล่างนะครับไม่ได้ขึ้นไป กางด้านบนนะครับ ส่วนค่า กางเต็นท์นะครับ ที่นี่ ผู้ใหญ่คนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อคนต่อคืน เด็กไม่เกินเจ็ดปีนะครับฟรี แล้วก็ เจ็ดปีถึงสิบปี แปดสิบบาทนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับห้องห้องน้ำดีเลยพอดีผมไม่ได้เดินไปถ่ายเพราะว่าวันนี้ที่มาคนค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านบนนี้ก็เป็นบริเวณ ลานกลางเต็นท์นะครับเพื่อนๆส่วนฝั่งนี้ก็ เป็น บ้านพักนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับวัน หยุด วันธรรมดาราคา สองพัน บาทนะครับ หญ้าเขียวนะ แดดแรงนะครับวันนี้ แดดค่อนข้างแรงเลย ด้านหลังก็จะมีเป็น บ้านพักนะครับ บ้านพักที่ผมเห็น มีทั้งหมดเอ่อ หนึ่งสองสาม สี่ แล้วก็หลังนี้นะครับ ห้าหลังทั้งหมดนะครับบ้านพัก อันนี้จะอยู่บริเวณหลัง โซนกลางเต็นท์นะครับ ส่วนสองหลังตรงนี้จะเป็น ติดริมน้ำนะครับ นี่หลังหนึ่งแล้วก็ มุมนู้นอีกหลังหนึ่งนะครับ ติดริมน้ำนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากมาเที่ยวพักผ่อนที่ VSN HOUSE ก็สามารถติดต่อเข้าไปทาง Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นเพจไว้ให้แล้วกันตรงนี้นะ VSN HOUSE นะครับตรงนี้ อยู่ที่ ตำบลสาริกานะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับทุกคน น้องกายน้ำลึกนะลูก ยืนถึงเหรอยืนถึงเหรอน่ะ ยืนถึงเหรอเฮ้ย ตรงกลางนะครับ น้ำก็ค่อนข้างน้ำค่อนข้างใสนะเนี่ยเพื่อนๆเห็น น้ำปะ น้ำใสเลยนะครับปิ้งเลยน้ำมาจากเขื่อนขุนด่าน มี เครื่องเล่นเป่าลมให้เล่นเด็กๆเล่นนะครับใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ น้ำตรงออกนอกแพเปียกจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับ อี พี นี้ที่ VSN HOUSE ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็น คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันครับเพื่อนๆ
ไปล้างเท้าได้ไหม